วิริยะเป็นหนึ่งในอิทธิบาท4และยังเป็นธรรมข้อสำคัญที่พบได้บ่อยในพระพุทธศาสนา โดยมีความหมายและรายละเอียดดังนี้ ความหมายของวิริยะ ความเพียรพยายามหรือความมุมานะไม่ย่อท้อ คือความตั้งใจจริงที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ โดยไม่ยอมแพ้ ไม่ทอดทิ้ง ไม่กลัวความลำบาก ลึกลงอีกนิด วิริยะต่างจากขยันธรรมดาตรงที่มันเป็นเพียรที่มีเป้าหมายและมีสติ เป็นความพยายามที่ไม่มัวแต่วิ่งวุ่นไปเรื่อยๆ แต่พยายามอย่างถูกทาง ถูกทำและต่อเนื่อง วิริยะในพระพุทธศาสนาแบ่งได้ 4 ประเภท 1. เพียรละบาป พยายามละเลิกนิสัยไม่ดี เช่นโกหก โกรธ ขี้เกียจ 2. เพียรไม่ให้บาปเกิด ป้องกันไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นใหม่ 3. เพียรสร้างความดี มันทำความดี เช่นช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญ ฝึกจิต 4. เพียรรักษาความดี รักษานิสัยดีๆ ให้มั่นคง เช่นมีเมตตา ไม่ขาดสติ ตัวอย่างของวิริยะในชีวิตประจำวัน ฝึกสมาธิทุกวันแม้จะยุ่งหรือเหนื่อย ล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาใหม่ โดยไม่โทษคนอื่น ขยันเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ไม่หยุดอยู่กับที่ ทำงานหรือภารกิจอย่างเต็มกำลังจนสำเร็จ สรุปง่ายๆ วิริยะคือความเพียรที่มีสติ มีเป้าหมาย และไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ใช่แค่ขยัน แต่คือความกล้า เดินหน้าอย่างไม่หวั่นไหว